ไปดูการจัดกิจกรรมวันเด็กที่นี่กัน เขามีการแจกแหวนทองคำแจกแท็บเล็ตแล้วก็แจกรถจักรยานด้วย เด็กก็มาลุ้นกันนับพันคนทีเดียวค่ะ วัดนี่แทบแตกเลย เด็กที่มาไกลสุดเนี่ยมาจากจังหวัดหนองคายทีเดียวนะคะ ส่วนเด็กที่ได้แหวนทองคำโอ้โห ดีใจค่ะ กระโดดสุดขีดทีเดียวค่ะ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ ที่วัดอินทารามอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามโดยพระครูพิสิทธิ์ประชานาถหรือว่าดรหลวงพ่อแดงนันทิโย รองเจ้าคณะอำเภออัมพวา เจ้าอาวาสวัดอินทาราม พร้อมคณะสงฆ์และลูกศิษย์ค่ะ ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจัดแบบจัดเต็มคาราเบลเลยนะคะ โอ้โห มีของรางวัลมาแจกมากมายทีเดียว เช่น แหวนทองคำแจกถึง สิบสาม วงค่ะ แท็บเล็ตก็มา ห้า เครื่องด้วยกัน รถจักรยาน สอง คันค่ะ ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะคะ กอดอุ่นๆเนี่ยเอาไปเลย เจ็ด ตัว พัดลมก็มี สิบ ตัว แล้วก็ของเล่นต่างๆ มากมาย รวมกว่า ห้าร้อย ชุด มูลค่ารวมเนี่ยประมาณ สองแสน บาทค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้จับสลากลุ้นรางวัลกันโดยมีผู้ปกครองนะคะที่ก็พาบุตรหลานมาลุ้นแหวนทองคำและรางวัลอื่นๆกันนับพันคนวัดแทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ เด็กที่มาไกลที่สุดนะคะคือเด็กชายธเนศชงสกุลค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดหนองคายนะคะ เพราะว่าบิดาเนี่ยบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นศิษย์วัดที่วัดอินทารามนี่แหละค่ะ เคารพนับถือในด็อกเตอร์หลวงพ่อแดงอยู่แล้ว พี่สาวเนี่ยก็เลยโทรศัพท์ไปชวนให้พาลูกพาหลานมาลุ้นแหวนทองคำกันในงานวันเด็กที่วัดอินทาราม ก็เลยเดินทางมาพักที่บ้านพี่สาวที่จังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ร่วมกิจกรรมกันด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะจำนวนเด็กที่มาเนี่ยถือว่ามากเกินความคาดหมายทีเดียวทำให้เด็กเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ถึงสองเท่าเลยของรางวัลไม่พอกับจำนวนเด็กนะคะ ทางวัดจึงแก้ปัญหาเร่งด่วนด้วยการจัดซื้อข้าวสารของขวัญแล้วก็ทำสลากเพิ่มเลยนะคะ เพื่อให้เด็กทุกคนที่มาแล้วเนี่ยไม่กลับบ้านมือเปล่า ได้ลุ้นจับรางวัลลุ้นแหวนทองคำอย่างทั่วถึงทุกคน นอกจากนี้ก็แจกข้าวสาร ห้า กิโลกรัมฟรีให้กับเด็กที่มาร่วมกิจกรรมคนละหนึ่งถุงกลับไปด้วย พระครูพิสิทธิ์ประชานาถนะคะเป็นประธานนำเลขรางวัลใหญ่ใส่ลงในบาตรพระและลูกศิษย์วัดเนี่ยเขาก็จะเรียงลำดับเด็กๆนะคะ จับรางวัลตามบัตรคิวที่ลงทะเบียนไว้ ใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมงทีเดียวนะคะ กว่าที่การจับสลากเนี่ยจะเสร็จสิ้นไป เด็กบางคนที่จับได้รางวัลใหญ่โอ้โหดีใจค่ะ อย่างเด็กหญิงฟ้าครามนะคะ นักเรียนชั้นป หก โรงเรียนวัดเสด็จที่สมุทรสงครามนี่แหละจับสลากได้แหวนทองคำโอ้โหกระโดดโลดเต้นดีใจใหญ่มือไม้สั่นอยู่นานนะคะ ได้รางวัลใหญ่ไป ขณะที่เด็กที่ได้รางวัลเล็กๆน้อยๆก็บอกว่าก็ดีใจแล้วนะคะ ที่วัดอินทารามเนี่ยเปิดโอกาสให้เด็กมาร่วมกิจกรรมได้ลุ้นโชคจับสลากกันทุกคน นอกจากนี้ในงานก็จัดให้มีการแสดงต่างๆของเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมการละเล่น การออกร้านอาหารเครื่องดื่มจากผู้ใหญ่ใจดีมาให้เด็กๆได้ทานฟรีกันด้วยค่ะ พระครูพิสิทธิ์ประชานาถบอกว่าในอดีตเนี่ยอาตมาค่ะเคยเป็นเด็กยากจนมาก่อนลำบากมาก่อนนะคะไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นสวยๆกินอาหารก็ไม่อิ่มค่ะอดอดอยากอยากปัจจุบันเนี่ยก็พอมีพอกินค่ะและทางวัดอินทารามก็ได้ชื่อว่าเป็นวัดนักบุญที่ผ่านมาช่วยเหลือเด็กและเยาวชนมาโดยตลอดนะคะและเนื่องในโอกาสวันเด็กปีนี้วัดอินทารามก็เลยจัดงานวันเด็กครั้งนี้ขึ้นมาเป็นครั้งที่ห้าแล้วเพื่อให้เด็กวันนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าค่ะ